ครับ สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
<laughs> สวัสดีค่ะพี่ออยค่ะ
ครับ ก็วันนี้นะเดี๋ยวพี่ต่ายมาหาลูกค้าที่อำเภอนางรองนะครับ แล้วก็แวะมาเยี่ยมพี่ออยนิดนึงพอดีพี่ออยบอกว่าเฮ้ยมันมี
อืม
X Series นะครับ
อันนี้แค่นี้
ราคาเท่าไหร่นะพี่ออยคันนี้
ราคาสีขาวมุกอยู่ที่989
989 ตัวนี้เป็นแสดงว่าเป็นเกียร์ธรรมดา
อืม ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะให้พี่ออยนะครับคนนี้บอกเลยว่า
พี่ออยเหรอ
เป็นปรมาจารย์เรื่องการ present นะครับเดี๋ยวให้พี่ออยพาไปดูกันไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูรถเราก่อนดีกว่า
อืม โอ้โหย
นี่เริ่มเลยพี่ออยดูจากหน้าตาเขามันเป็นไง
เดี๋ยวดิ ดูจากหน้าตาแล้วก็เป็นรุ่นใหม่ไง2024
ใช้คำว่าแล้วก็เหรอ ครับก็ดู
<laughs>
ตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัว X Series ปี 2024 ถูกต้องไหมนะครับที่ได้มาใหม่ตรงนี้ครับพี่ออย
ถูกต้อง อันนี้เลย กันชนท้าย
สเกิร์ต
<laughs> มุกสเกิร์ตหน้านะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นดีไซน์แบบใหม่มันเป็นลายคล้ายๆกับอะไรนะ
กับมีอุลาดีไซน์ลายตรงขอบประตู
เป็น เป็นคอนเซปต์ มิอุระดีไซน์คล้ายๆกับตรงแผงประตูด้านข้าง
ใช
อ่าแล้วก็มันเป็นสีมันคล้ายๆสีขาวแต่ไม่ใช่สีขาวนะอย่าเพิ่งขึ้น
่
มา
ใครก็ present ก็เคยเอานิ้วกลางนะ แกจะชี้แกอะไรกันเดี๋ยวไปอย่างนี้โอ้ ตัวนี้มันจะเป็นสีบรอนซ์ตัวนี้ครับเป็นสีบรอนซ์
มันออกเงินเงิน
ใช่สีบรอนซ์เงินแต่ว่าถ้าตัวรถ
สีดำ
สีดำมันก็จะตัดกันดีแต่นี้สีขาวมันก็เลยกลืน
ตัดกัน อ่า
แล้วก็ตัว ตะแกรงด้านหน้ามันก็เหมือนเพื่อนๆกันไหมพี่ออย
ใช่เหมือนเพื่อนๆเขานั่นแหละ
ตะแกรงด้านหน้าเหมือนกันแต่ว่าถ้าตัว
อ่า
X Series ใช่ไหมครับถ้าเป็นตัวX Series เนี่ยมันใช้ความสปอร์ตเนาะก็คือมันจะเน้นเป็นสีดำสีแดง
ใช่ แต่ว่าในรุ่นนี้นะคะก็คือคอนเซปต์ของดำแดงเนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะไม่ว่าจะเป็นตัวกระจังหน้าหน้าต่ายเนาะตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นลักษณะการออกแบบแบบมีหลายมิติใช้วัสดุหลายชิ้นนะคะตัดด้วยสีดำเงาแล้วก็สีแดง
ถูกไหม ใช่ เวลาเปลี่ยนก็เปลี่ยนจ๊อกแจ๊กอะ
<laughs> เปลี่ยนก็จ๊อกแจ๊กแจ๊กแต่ก็ยังคงความเป็นอีซูซุสีแดงตรงนี้อยู่นะคะนี่กิมมิกตรงนี้ทิ้งไม่ได้เลยแต่ว่าสัญลักษณ์ของปี
ใช่ ใช่ใช่ชอบ
2024 ต่ายก็คือจะเป็นตัวสติกเกอร์ ฝากระโปรงแล้วก็ฝาท้ายนะคะสังเกตไหมว่ามันจะแตกต่างจากเดิมนะ
ใช่ เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่สิ
เอาเหรอ
ทำไมต้องถามให้งงด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นลวดลายเนาะต่ายเนาะแล้วก็ตัวหนังสือ X นี่มาแน่นอนแต่ว่าจะสังเกตว่า มันจะไม่มีสีแดง
เออใช่ใช่
สีแดงหายไปนะคะ
มันอาศัยสีเดียวของตัวรถเลยพี่อ๋อยแสดงว่าตัวนี้ถ้าเป็นสีดำมันก็จะเป็นสีดำ
ใช่ ก็จะเป็นสีดำอันนี้ก็คือมันจะออก เทาๆผสมขาวๆมุกๆตัดกันขอบมันจะออกเป็นแบบสีบรอนๆนิดๆ
ระหว่างที่พี่อ๋อยพูดตัว ฝากระโปรงแล้วก็มาดูตัวไฟหน้าของเขา
<laughs> ไฟเนี่ย
นี่ไฟหน้าก็เหมือนเพื่อนของเราเนาะพี่อ๋อยเนาะ
ใช่ไฟตัดหมอกอยู่ข้างล่างแล้วก็ด้านบนก็คือในโคมไฟก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ หรี่ นะคะแล้วก็ใช่แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน
อยู่ในโคมเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน
สวยมากตาย
อย่างเฮ้ยพี่อ๋อยตัวชุดสเกิร์ตหน้าเปลี่ยนเนาะแล้วก็ตัวลายล้อแม็ก
<laughs> อะไร ใช่นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงเนี้ยมันจะมีลวดลาย สวยด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลู่ลมด้วยไหม
ใช่
น่าจะช่วยแหละเนาะ
แล้วก็จะเน้นเป็นยื่นๆนิดนึง
เป็นยื่นยื่น
สวย
มีมิติมีลวดลายที่มันดูน่าสนใจมากขึ้น
ใช่ แล้วก็ตัวล้อแม็กนี่พี่ออยมันจะมาพร้อมกับตัวแม็กขนาด18นิ้ว
หืม จ้ะ
ถ้าตัวนี้ถ้าพูดจริงๆอะพี่ออยมันก็เหมือนเอาตัวเกรด Z มาทำอะเนาะ
เอาเกรดแซดไปชุบสีดำ
แต่เปลี่ยน ใช่ <laughs> ถ้าเอาสีบอลมา ถ้าเอาสีบอลมาทามันก็จะเป็นเกรด Z นั่นแหละเอาตัวนี้แม็ก18 นิ้วลายเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวเบอร์ยางเนี่ยก็เหมือนกันนะครับใช้เหมือนเพื่อนก็คือใช้ตัว
ลายเดียวกัน เออ
Bridgestone เบอร์ยาง265 60 18แล้วก็เห็นเขาลือกันว่าทางค่าย Bridgestone เนี่ยเขามีการเซตความนิ่มนะความนิ่มของพวกเนื้อยางอะไรเงี้ยคือเฉพาะของอีซูเลยนะ
อ่ะฮะ ว่า เหรอ
แล้วตัวนี้บอยนี่มันจะเป็นระบบการสะเทือนของเขานะครับ
จ้ะ
ก็อีซูของเรานะครับก็จะใช้อิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สนี่
แน่
ตอนนี้เราก็
เพื่อช่วยอะไรช่วยอะไร
ตัวโช้คอัพแก๊สก็คือหน้าที่ของเขานะครับมันก็จะทำหน้าที่ในการลดการ คลายตัวของสปริงนะครับไม่ให้เร็วมากเกินไป
อื
ส่วนเหล็กกันโคลงก็ตามชื่อเลยก็จะเป็นเหล็กกันโคลงนั่นเอง
ม การไม่ให้รถโคลงเคลง
บันได ใช่บันไดข้างมีมาให้พี่ออย
มีสิไม่มีจะขึ้นยังไง
บันไดข้างเดิมไหม
ไม่เดิม
ไม่เดิมจริงเปล่า
มันเป็นสีเงินเงิน
ใช่ไหมตัวเดิมอ่ะ
สีเทาๆเข้ม
เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของพัน X ตัวนี้ก็ยังมีมาให้นะครับ
ๆ
แล้วก็ตัว sport bar
จุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยน
นี่
sport bar ถ้าเป็นรุ่นก่อน จริงๆทรงคล้ายๆกันนะแต่นะ ดีไซน์ลวดลายคล้ายๆกันแต่ต่างต้องคือวัสดุหรือว่าที่ทำสี ตัวเดิมจะเป็นสีเทาเข้มตัดด้วยแดงแล้วก็มันจะมีแบบเป็นลายลายลายคล้ายๆกับอะไรนะ
ใช่
ยังไม่ถูก
ตัวเดิมเนี่ยมันจะเป็นพวกสีดำสีอะไรเนาะแต่นี่คือแบบลูกค้าซื้อไปเนี่ยอาจจะไปทำสีเพิ่มก็เอาสีพื้นมาเลย
ใช่ <laughs> อันนี้เป็นสีบลอนด์นะคะ
<laughs> โอเคโอเคเป็นสีบอล
เป็นสีบลอนด์
เอ้ยแต่ว่าสวยว่ะพี่ออยสวยสวยว่ะ
สวยสวยสวยถ้าเป็นสีดำก็จะเห็นชัดหน่อยแต่นี่เป็นขาวมุกมันก็กึ่งกึ่งกลาง
เอาอย่าไปฝั่งนู้นเราจะให้ลูกค้าดูยาวๆฝั่งนี้
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห ได้เลยพี่ออย
มันดูเรียบหรูขึ้นสปอร์ตแบบสปอร์ตแบบว่าไม่ฉูดฉาดอ่ะ
แล้วก็ตรงนี้นี่พี่ออยนี่ที่ได้เพิ่มมาเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้บางคนบอกว่าดูว่าเหมือนมันเดิมนะพี่ออยแต่จริงๆมันไม่เดิมเนาะ
ไม่เดิมไม่เดิมเพราะว่าอันเดิมมันจะเรียบๆแต่นี้ก็คือเขาแบบ
ใช่
เว้าเข้าไปให้นะคะ
มันก็จะมีจะงอยออกมาตรงนี้นิดนึง
<laughs> จะงอย <laughs> ตรงนี้มัน นี่เขาจะแบบตีแผ่นตรงนี้นะเนี่ยก็จะดูมีมิติมีความลี้ลับ
ตรงนี้ก็จะมี
<laughs> อะไร
ว่าตีเพชรด่าเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างของตัว
X Series
X Series นะครับก็จะใช้แหนบใช้3แผ่นแค่นั้นเองแล้วก็ตัวยางอะไหล่ตัวนี้จะเป็นตัวล้อกระทะนะถึงจะได้ล้อแม็กไปแต่ว่ายางอะไหล่ก็จะเป็นตัวล้อกระทะ
ยกสูง ใช่
ส่วนกันชนท้ายก็จะเหมือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเขาเลย นี่เป็นแบบนี้
เป็น 2ชิ้น
ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย3ชั้น แบบนี้แล้วก็ตัวสติกเกอร์พี่ออย
จ๋า
อันนี้ก็มาใหม่นะสติกเกอร์เขา
ก็เหมือนฝากระโปรงหน้าแหละ
นี่
คล้ายๆกันแต่ไม่มีตัว X ข้างหลัง
เนี่ยแต่ว่าผมชอบตัว sport bar มันพี่ออยก็คือเหมือนมันทำ built-in อะ เห็นไหมเขาจะเว้าหลบไฟเบรกให้ด้วยเวลาที่เราเหยียบพี่ออยลองไปเหยียบเบรกให้หน่อยไปไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> อย่าว่าใช้เลย
ใช่ อ่ะ ก็ใช้นั่นแหละ
เดี๋ยวรอดูนะเวลาเหยียบเบรกเห็นไหมครับคือการที่มันมี sport bar เนี่ยมันจะทำให้บังแสงจาก อันอื่นนะครับแสงจากดวงอาทิตย์อะไรเงี้ยจะทำเห็นไฟเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมเห็นพี่ออยเหยียบเบรกไหม นั่นแหละอ่ะโอเคพี่ออยเสร็จเรียบร้อยเปิดภายในให้ลูกค้าดูหน่อยครับ
อะไรนะ
เปิดภายในให้ลูกค้าดูหน่อย
เปิดภายใน <laughs> โอเค
ไล่จะแผงประตูเลย
เปิดออกมานะคะ ก็คือตรงนี้จะเป็นแผงประตูที่ดีไซน์ออกมาในแบบฉบับของปี 2024 นะคะ เป็นคอนเซปต์มิอุระดีไซน์นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีเป็นวัสดุนุ่มนะคะแล้วก็บุนุ่มบุแข็ง
บุนุ่ม
<laughs> ตอนนี้จะเป็นลวดลายคล้ายๆหนังนะคะ เพิ่มความหรูหราเนาะ แล้วก็ตกแต่งด้วยสีดำ piano black นะคะ
ดำ piano black
แต่ก็คือยังคงความเป็น X Series นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี
อ๋อ่โบนุ่มได้แดง
เห็นไหมเดินด้วยด้ายสีแดงนะคะ ตรงนี้
เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นกันอีก
แล้วก็ สอดรับกันเข้าไปข้างในตรงคอนโซลด้านในนะคะ
เดี๋ยวพี่ออยไปอยู่ฝั่งนู้นก็ได้เอ้ยแล้วตอนนี้พี่ออยก่อนจะไปนี่เบาะคือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนนะลวดลายของเบาะก็เปลี่ยน
ลวดลายสวยมาก
นะครับมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
มันเหมือนเบาะแบบว่าแบบ
เหมือนพวกยานอวกาศอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนรถยนต์ เหมือนเบาะยานอวกาศเลย
นั่นแหละ ปรับสูงต่ำได้
เหมือนเดิม
แล้วก็กูแม็กมีมาให้
คูแม็ก
และอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนตัว X Series จากอยู่ตรงไอ้ตัวหมอนรองศีรษะนะครับ
ย้ายมาอยู่ตรงนี้
จะเปลี่ยนอยู่ตัวเฮ้ยแต่เอาจริงๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านซ้ายฝั่งผู้ขับขี่ผู้โดยสารตรงหัวใจเลย
<laughs> มันหัวใจเลย กิมมิกไอ้เนี่ย
คือถ้า มีคู่อริก็เล็งตรงนี้เลย <laughs>
<laughs>
เอาไปอยู่ฝั่งนู้นอยู่คนละฝั่งกัน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงนะครับที่เป็นตัว เดี๋ยวพี่ต่ายขออนุญาตนิดนึงมาถ่ายกับพี่ออยเก่งๆด้วยนะ รุ่นนี้นะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัว Cruise Control มาให้นะครับนี่ฝั่งขวาแล้วก็ตัวไฟนะครับมันก็จะมีโลโก้ของ Isuzu ที่เป็นสีแดงนะครับตัวนี้หน้าจอ LED พี่ออยคือสังเกตดูไหม มันออกให้มีความสปอร์ตมากขึ้นมันจะเน้นสีดำสีแดง
สังเกตสิ ใช่ คือมันก็จะมีการไล่เฉดสีดำแล้วก็ขึ้นไปสีแดง แน่นอนก็คือจอของเราเป็นจอขนาดใหญ่ ตัวนี้ขนาดกี่นิ้วนะคะต่าย
ตัวนี้ถ้าหน้าจอ MED ของเราจะเป็น 7 นิ้วพี่ออย
7 นิ้ว ถ้าเป็นรุ่นก่อน 4.2 นิ้ว
ใช่แต่รุ่น
อันนี้ก็คือข้อดีคือ
ใหญ่ชัดเจนแล้วก็แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วน อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉลี่ยโดยกับแล้วก็สิ้นเปลืองขณะขับขี่ก็คือบอกได้หมดเลย แล้วก็เวลาที่เราใช้อะไรเกี่ยวกับตัวหน้าจอใหญ่เนี่ยไอตัวหน้าจอ 8 นิ้วเนี่ย
มันจะลิงก์กัน
นะครับมันจะลิงก์มาหาเลยเราจะรู้เลยว่าตอนนี้เราใช้โหมดอะไรอยู่ฟังเพลงหรือว่าเชื่อมบลูทูธนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นจอกลางของเขา
หน้าจอขนาด 8 นิ้ว
แต่ว่าทีนี้คือสีของหน้าจอมันก็จะมีการเปลี่ยน
ใช่
เนาะก็จะคือเน้นเป็นดำแดงนั่นแหละ
จะไม่เหมือนกับรุ่นปกติ
ใช่
แต่นี่ก็คือจะทำเพื่อสำหรับสไตล์รถ X Series โดยเฉพาะเลยค่ะ
ใช่ ตัวแอร์โอเคเป็นแอร์หมุนนั่นแหละ บางคนก็เรียกแอร์หมุนเนาะแต่จริงๆผมว่ามันใช้ง่ายนะผมชอบ
ใช่
มันไม่ต้องไป
ไม่ซับซ้อน
มันไม่ต้องไปคำไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช้งานง่ายใช้งานได้จริง
คือ เราเอื้อมมือแล้ว ใช่ แล้วก็มี ตัวฟิลเตอร์ PM กรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วย ตัวนี้นะครับ
ของเรากรองได้ทุกคัน
ทุกคันถ้าเป็นอีซูซุทุกคันเลยแล้วก็เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์
ทุกคันทุกคันทุกคัน 6 speed
ธรรมดา 6 speed แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยมันจะมีอะคริลิกด้วย นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมี บุนุ่มด้วยหนังแต่ทั้งเรียกหนังสังเคราะห์นั่นแหละเป็นหนังละกันนะครับ
ได้แดง
เดินด้วยด้ายแดง แล้วก็ตัวฐานเกียร์จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันมีมาให้รุ่นนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู ด้านหลังกัน โอ้ ฉันว่าคลิปฉันจะไม่มีคนดูก็ย้อนแกนี่แหละ <laughs> อ่ะมาดู นี่
จ้าเอ๋
ภายในห้องโดยสารนะครับ ก็ คือเราสังเกตดูเนาะพี่ออยนี่ค่อนข้างจะอวบนิดนึง แต่ว่าเมื่อเทียบกับห้องโดยสารเนี่ย ของตัวรถเนี่ยเฮ้ยพี่ออยเนี่ยดูตัวเล็กไปเลย
เออ
นะครับ แล้วก็ภายในเบาะนี่ก็เป็นดีไซน์ใหม่ด้วย พี่ออยตัวยางอะไหล่เนี่ยไอตัวถอดยางอะไหล่เนี่ยอยู่ตรงไหน
จ้า ตัวอย่างอะไรอยู่ข้างล่างนู่น
เราต้องตรงนี้ก่อน
อยู่ข้างหลังตัวเบาะนี้
เดี๋ยวเปิดให้ลูกค้าดู
ปลายพับเบาะลงมานี่ จะอยู่นี่จ้าตัวนี้จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือนะคะแม่แรงนะคะ
นี่จะอยู่ตรงนี้ ใช่
ไว้ถอดยางอะไหล่กรณีฉุกเฉินนะคะ
คือคำเตือนนิดนึงเนาะก่อนออกรถอะ ดูนิดนึง
ทำไมอะ
เพราะว่า3 ปีโทรมาบอกไม่มี <laughs> ถ้าออกรถไป3 ปี4 ปีแล้วโทรมาบอกไม่มีเครื่องมือ
แล้วตรงนี้ไม่มี
อันนั้นคือไม่ได้รับผิดชอบให้แล้วนะ คือดูตั้งแต่วันรับรถเลยอันนี้ยางอะไรด้วยเอาจริงอ่ะมาดูตัวอื่นกัน
<laughs> มันนานไป
หมอนรองศีรษะเหมือนกันพี่ออยเดินด้ายแดงเอ้ยตัวนี้อะไรอ๋อที่พักแขน
ใช่
ยังมีมาให้มีมาให้ นี่ แล้วก็ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งที่มันมีมาเนาะชนกับตัวรุ่นอื่นๆก็จะเป็นตัวแอร์ด้านหลังนั่นเอง
จ้ะแล้วก็ที่ชาร์จแบตด้านหน้าด้านหลังมีให้
ที่ชาร์จมีให้ก็ถึงว่าเนาะเขาตัว Z มาทำ แล้วก็ หลายๆท่านชอบ X Series พี่ออยเพราะว่าตัว
อืม
X Series ด้านบนหลังคาคือผ้าบุหลังคามันจะเป็นสีดำแต่เอาจริงคือถ้าเป็นตัว
ใช่
2024 แต่ปัจจุบันนะมันเป็นสีดำทั้งหมดเลยคุณไม่ต้องเลือก
ดำหมดแล้ว
X Series
ถูกต้อง
หลายๆท่านตัดสินใจซื้อ X Series เพราะว่ามันดำ ตอนนี้คือไม่ต้องละ
มัน <laughs> เหมือนกันหมดแล้ว
ลำโพง surround sound มีมาให้ทั้งหมดอยู่
เหมือนกันหมดแล้วนะคะ 6 ตัว
2 ตัวด้านบนแล้วลำโพงตัวนี้ X Series ก็มี8ตัว ไปร้อนละ ลำลาผู้ชมเถอะ <laughs> พอแล้ว
พอรอ
พอแล้วจะพาลูกค้าดูอะไรเครื่องไหม จะดูเครื่องไหม
มันก็เหมือนเดิมอ่ะ
แต่เครื่องเหมือนเดิมก็ไม่ต้องดูเอางั้นก็ไป
ลำโพง6ตัว เอา
ลำโพง8ตัว
แปดไหน
8รวม surround sound
วิ
ตั้งแต่
ข้างหลังมีเหรอ
ลำโพงของตัวรถทั้งหมดอ่ะ8ตัวรวม surround sound ด้านบนหลังคา
เหรอ
ใช่เกรด Z ขึ้นไปลำโพงจะมี8 ตัวถ้าเกรด
อ่า
L ลำโพงจะมี6ตัว
โอเคโอเคโอเค
ก็ไม่จบบางทีมาเถียงกันเรื่องลำโพง <laughs>
<laughs>
โอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับวันนี้จิ้งเหลนน้อยกับแม่พยูนน้อยก็ต้องขอลาไปก่อน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับผม